เตรียมแล้วเตรียมขึ้นเคียงแล้ว,เ,ลเ,ลวเก็บเขื่อนเก็บของสบายดียินดีตอนหับคอร์ดองอลิตาสาวผมยาวเดอ้อมือนี้มีงานด่วนทุกคนจงว่าเอื้อไั่เฮาจะเตรียมไปผ่าลอดูเพิ่นสิมาบอกว่ามือน,นะฮะค,คนชิมาเหล่าสวยชีฟังแต่ผมไม่ได้เหล่าเกลับเลยเอา้ามาอยู่ซองอลิตาเอาอเ,เพิ่นนัดก็มอว่าวันที่เสาา้าห่า วันที่เศร้าหาค่ะหาขอดตอนเศรา้าแต่ว่าหมอเพิ่นบอกว่าให้เขาไปนอนอยู่ห้องหมอค่ะวันที่เศรีตอนเศรา้าเพื่อให้อดอายุอาหองอาหารบ่ให้กินเอียงต่างๆเนาะเพื่อเตรียมตัวเ์นบอกว่าวันที่เศรีเขาไปแต่เศรา้าแต่มือนี้ค่ะเป็นมือบุญเ,เพิ่น์นญาติพวอเพิ่์นไปลินเพิ่์นก็เลยว่าเอา้มามื่อนอนอ่สวรรค์มือน,นี้แหละมันโค้ง <laughs> แม่นแบ่ง <laughs> อะไรนี่มันคือแผน <laughs> สวัสดีมื้อนี้เป็นมืออ้อบุญทรงเฮาบาลิตานวันที่สองเาสามมื้อนี้วันที่เจาสามมื้อสุดท้ายส่วนเอ้ามื้อนี้เขาไปนอสนสวรรค์แําอื่นยันผัวไปหลินละวงลำบ,บอกละวงแลสีตื่นมาได้หรือว่าสิมาซาฮะนะยันบ่ทันหนัดหมอแล้ววันนี้ก็เลยเอ้าเขามานอนมื้อนี้ยกเลิกไปเลยนอะงานมื้อนี้เนาะแขกคนว่าสิมากลับไปด้ม,มาก เราก็ได้โทรบอกไอ้ผึ่งเลยเนาะไอ้ผึ่งเรายังอยู่บ้านเราบมีสมเพลินว่าสีเขามาลินบ้านอาริตาพอเป็นมือวุนแต่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบซีอาริตาก็เลยว่าเอาโจเลืองบุญเลยฮาสีเขาไปนําอ้แล้วก็เอื้อไผ่เนาะเขาไปกันสามคนแฟนเพิ่งออกมาวะมาสบายดีเอฟซีทุกคนเดิมมาพบกับแมตติสุยพัดสวนมากันมาพคนละสี่โมงคนละขี้คานถากเลยอ๋อเขาไปสวรรค์แล้วอะไรเพื่อเขาเก่าขึ้นไปเลยอืม ิไปอะไรทุกคนชิเกิดเลยไปอยากซอยกระซอยมาเลยได้ทางช่องอลิจาเปิดหับบริจาคบ่อสบริจาคปันนั้นหรือบอซอยขานเปิดขานบ่ลุงจันเด้ลุงจันเมมจันทิน่าฮะเมจันทิน่าแม่แหล่ที่ว่าลมเมื่อคืนนี่เด้อวแล้วเออและวสีผูกแคนดอกสิซอยดอกจักสิบดอนสิบดอนเท่าไหร่วะเดี๋ยวนี้สองแสนไล่ไปก่อนโอ้ ไ่ได้ค่ะเป็นเปิบอ่ะไปพอลินว่าหัวอะไรทุกคนเ้ากรสิบเข่าไปเลยถ้าใครอยากผูกแค่ร้านหรือสนับสนุนก็สามารถติดต่อมาเด้เดอร์อันนี้เป็นร้านคนที่สองเฮาเป็นอามิอามิน้องอาทีเอิร์อามิมาฝ่าไปฝ่าได้นี่โอ้ค้นเขื่องค้นของเถินเอายูู่ก็ได้ยู่ไม่ได้ป่ะขึ้นได้ป่ะ อย่าลืมเอาหลงนกันไปไปรับหลานคนที่สองกันสวัสดี <laughs> ตอนอาทิตย์ตอนนะะ่ะ <c oughs> ก็ไปหักอาทิเนาะอาทิตย์เกิดตอนนะมาี่มาหัออออมี่ไปเกินสุดเป้นมากระโม่เจอขนาดไหน ตัดผมมาตอนนี้เฮากลัาค้นเครื่องอยู่เพื่อนทุกคนจะตกใจหนาลิตาเธอเพราะไาอาตาไปโกซิลมาเมื่อวานนี้มันก็เลยแบบซ้ำๆนี่ยัางนี่เนะาะบรนยากาตัดสินใจแล้วว่าลิตากะซีไปสวรรค์น,นำ้ำบูฮูอ่ะไอผึ่งเราสีเมื่อมือดาผ่าเราสีเมื่อกะให้เราเมื่อก่อนก,นกหมูอเราเนาะแล้วลิตาสีเมื่อน้ำลังเพราะว่าเมื่อออกหองมอกะหนาจะประมาณวันที่สาิาแปดเนะเะาะวันที่สิบแปดมันปะผ่าผ่าเสาร์ คนว่าให้อยู่อีกสามมือหรือว่าถ้าใบสุดกระทรงมือประมาณวันที่สเปดออกแล้วประมาณวันที่สกาลิตาจะได้กลับปากซีนะเพราะว่าวันเกิดได้ผึ่งวันที่สามสิบคนแม่เน่ยหนูจะเอาไปลีทากอยู่ค่ะอย่าโหระหน้าหนูเพราะว่าเพินไปไหนอย่าเบียดก่อนนอนนะไปดี่อ้ยอุ้หน้าอนี่คือผีนี่เลยอ้าบมกไม่พูดดิ อะไรลุกคนเลยไอเผิงเราจะมีทีพไปเที่ยวไทยเนาะแลยอลิตตาสิเอาหลดไอ้เผิงหันลงมาพอเราไปประมาณสองสามอาทิตย์ลงมาคืนมาบ้านคืนเพราะว่าอยู่ปักเซบ่มีไผรดิกลมาเรียอลิตาได้เลียงล้านมาเรียงล้านมาเรียงล้านใวยคุณแม่สวยเอ้ยคือเลียงอาทิตย์ตอนนั้นเนาะจากอาทิตย์กสิกายเป็นอามีตา วันนี้เรื่องผู้หญิงมาเบิ่งว like <laughs> <laughs> so like. re ่าส speak so ีหนาหรือว่าสีง่ายก็ผู้ชายเนาะเมื่อจะได้ล้านเพิ่มอีกคนนึงแล้วแต้ไม่มีผัวเลยก็ได้ล้านสองคนเลยค่ะยังไม่รีบค่ะนี่แหละใกล้จะคืนเคียงนะพี่น้องนี่หักโบได้เห็นตอนผืนติงจ้าเถื่ออาทิตย์ยังว่าให้เห็นได้เนาะอาทียังว่าให้เห็นบัดมากับโบเห็นเลยสักมันดีเท่ากับไ่ได้อยู่น้วกันเด้คือการแรกกับเวลาจับโทรศัพท์มาถ่ายมิดจุ้ย ไทเป็นแน่นะวัจับสิบายเาเห็ซื้ออยู่บัดโม่ออกไปพระราหิตได้แลวได้๋ยวได้อยู่ในลวงก้าวศสีไดประมาณจากโลยูตอนนั้นไป่าชูวันที่สิบแปดนี่นี่ค่ะสองโลยี่สอือประมาณสามโลปลายพอได้สามโลปลายสามโลเอาบ่ห่อสามโลหะดอกบ่หอดแล้เจ้ายังสามโลสามเจ้านาะสมโลสมบ่่มเอาไปเลยสมอันนั้นเนาะสมโล สโลประมาณสามโลแปดบว่าห้าอง่ยงไงพเปนอริบออริันสี่โลอันอมีอยู่ปุ๊บมันมีอยู่นจะลันสองโลเก้าแม่อันหันสามโลบ่เป็นอามีสิใดเนี่ยพอไากสองโลเก้าสองโลหานสมบูรณ์นิดน้อยค่ะอยู่ในเกณเลยในเกณสมบูรณ์นะคันรุดสโลหานล้แม่นพอได้รุสองโลหนั้มันตาอบดยแล้วน้อแม่ฮะนั่นแหละคุณแม่เราจะไปวันไหน คุณแม่จะไปวันที่เสาร์ตอนเช้ามือพากลต้องไม่จะไปต้องแบบจะต้องอยู่บ้านเองไม่เคยอยู่บ้านไปกลับเป็นไปเบอร์จีนตอนเช้าตอนเช้าออกไปหาแล้วก็เบิ่อร์จีนคนหลายคนอยู่แล้วก็ต้องไปกลับมาก็หลายคนแล้วพอเม่์เมรอดิห่างก็ต้องได้มาเกียม์เงินทางเบอร์จีนจะต้องมาเกียมเฮือนอยู่ทางนี้เอากัะสิทามื้อนนะมาถามมาพอเมร์เมร์กับลานอะไรทุกคน เดี๋ยวถายไปเปิ่งบรรยากาศเด้อมือนี้สิเขาไปนอนอยู่เพื่อนอาโอเพื่อนที่เฮาไปแหวะพักตลอดอาหารอาหารมิสยูอะไรไปพักอยู่นั่นแล้วก็ตอนเช้าเอเมทกับสิเตรียมเขาไปพักอยู่ห้องโมอะไรก็อดอาหารตอนเช้าของวันที่สหคือผ่าเลยจ้าไมนตาเต็มไปด้วยน้ำพอมือนี้มือนี้บุญทรงเหือไม่ตาจะไปมอบเงินหมอบเงินมอบเงินสนับสนุนประมาณจันนนอะไร ประมาณสองล้านเมื่อวานนี้ปลาเราไปเฮ็นปไปเบิกลานลาโอคิดว่าเพิ่นไปหมอบเงินเลยในวันนี้ไปลองเข้าไปลองเข้บุญปีนี้บบยังหมวนไปเลยทุกคนเพราะว่าขาเสาร์ขาทีครับแพงเฮงอะไรแบบนี้ <c oughs> <c oughs> มันก็เลยแบบหันใครเลือยเขื่อนกับบลาย คนกะบ,บ,บ่ร้ายปายนใดนไทยก็หาเงินยากนี่คือมาเมื่อกี้นี่เขาเห็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่นรถไทยลงคลองรถบู๊รถ <laughs> ไทยลงคลองหรือว่าไปตามก๊อตจักรในลงคลองเขาเห็นนะพามาอยู่หน้าหน้าเดินบ้านคันมีงานแน่นอนมันต้องรถจักรเซียอีกสองคันเมื่อวานได้ยินนะ มันมีทุกหัวแบนนะแบบพวกมันมีแบบพวกซวยอากาศเป็นกิโลกรักกะหลักนั่นหลักนี่งัดหงงัดเฮือนมีเบิร์ดแล้วก็เห็นอุบัติเหตุสะเทือนใจที่สุดเมลานเมนีจะเห็นไหมบ้างยึดตั้มยึดแซลมอยู่สายสวยกันซิฮอนเฮือนเราขนาดเดี๋ยวระวังโค้ง่างไรก็ามุกกายของงานดีจีตอนไห้ดิโอ้โหเกิดอุบัติเหตุจริงในหูตะวันล้านสิบปลายปีอายุอายุสิบปลายปีเสียชีวิตแมนเมื่อคืนนี้ ก็ไปใส่มาใส่กัให้ทุกคนละมัดระว่างนี่เด้อยังบุญยังงานทากันเดอทเดินทางวิด้านท้าก็โอเคแล้วเพราะว่าคนบลายในเมืองหลายคือเจ้าดีแต่วิเาดีแต่โบวุนวุ่นตอนที่มีบุญสวรรค์น่ะเนาะอันนี้ก็มีแต่เสียงเพลงเสียงนั่นเสียงนี่ว่าสีออกไปเลยได้แต่ว่าพอเอ๋หัใส่อันตัดผมเมตตาจองเวลา ผมจะคนหลายชนได้ะเกียนออกไม่หนึ่งกระอแล้วไม่หนึ่งเอานะกวได้ใช้นะมูจิไปปะวันนี้เราจะออกเดินทางเลยทุกคนเะวันเเจอกันอยู่สมวนเขยร้องให้ค่ะมาค่ะเตียมพขอให้ปลอดภัยค่ะขอให้ปลอดภัยทั้งลูกนะขอให้ปลอดภัยนะกเงียพอ เจอกันนะเดี๋ยวเราเจอกันนะลูกทหารทหาเนี่ยยังะหาอะไรเบื้องล้เสียงเท่งสิเข่าเลยอ่ะโก้ยฝนตกให้นะแม่ชาดูฝนตกหนเทอเบิ่งนี่โหกนเงาจะแยงเวนได้เลยเอาทิชชู่มาเสร็จตืบมีไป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 ใช่ไหะ ไปสีได้ร้านมีผู้หนึงเลยนี่ไปล้างสาวว่าเ่าไปเรื่อยๆปู่ไเป็น่อเ่าเป็นแล้วปเดป็นปู่เลยเป็นทั้งปู่เป็นทั้ง่อเ่าจะนก็เดีเป็น่อตู้ลูกอลิตลูกของลูกอลิาไปถ่ายอันั้นเยเราสิไปสวรน้ำเขาโอเค

ลงบารส,ส,าสักส4วันเราเจอกันอย um ู่สเปนเคเนร่าเอเวที่เหตุที่เขาว่าทุกคนมันอยู่นี่แต่พ่อพูดว่ายูนิโบรแานดม่มนี่แต่ชิ่หอดบ้า่าวัน อันนี้กับโบจักเนาะมึงเถื่อแปบว่าขี่รถจักไปบุญมาเนาะเนาะนก,กับโบใครเนี่ยแตลงทางตัวเองเลยนะไมบปวดตัดขัดเลยเน้นโบยังใค<น>รแล้วนะเพราะว่าแลกชีวิตเลยดิก็เข้ามาเป็นคนไปเล่นอื่นนี่ระบากการจัาจรของคนอื่นนี่สิไปตามมีสิ่งไปตามคนอื่นนี่ไปตอนนี้มาหอสวรรค์เลยเด้อน,นี่มาฟังเสียงหัวใจลาย เสียงหัวใจหลานเสียงหัวใจอามิเล้นดีมากเลยอของเตะจ่อม,จมือจับเบออไง ป้าลืมถ่ายตอนมาเนาะถ่ายเดี๋ยวตอนเบิร์ตเนาะเ่ามากินอาหารซูโม่ที่เคยมากินน้ำไอ้ผึ่งกับเจคาวตอนนั้นแซ่บบอาไม่ก่วงิ่มแซ่บบอ,บอล้านม <c oughs> าบอกว่าเอาสิเบิร์ตไปจากแสนจากลาน<ส>นี่กิ<ส><ส>่มมเบิร์ตนี่อ่เนีย่ยอีกแล้วอันนี้กะเฮียดูแห้งอะไรสิบบิโลบินมาแล้วบินมาแลยเฮ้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 ยหกแสนแปดสิบพันกิโลอุ่น ได้ลืมว่าเขาลืมขอจ่ายคาส่งอมมากด้วยนอนโอนนอนกูดอะไรออกกันชดใช้เงินที่ลง่านมเพียงพอเผ็ดบ่าเผ็ดออ้พนังงานจ่ายกระโดดไม่พี่นลืม เดอหลังจากที ah. ่เรากินแล้วเรากำมาอาศัยอยู่เฮือนเฮือนเจด้าสวัสดีวะสวัสดีสวัสดีจะสื่ออยังเจด้าทักทายทักทายภาษาจีนจีนบอกมึงอ๋อสื่อเจ้าจินลี่บ่บบอ๋สบายดีภาษาจีนยังไงนี่ห่าวนี่ห่าวแค่นั้น จะได้ยังไงภาษาจีนครับเบิ้งมียังไงที่จะว่าได้ลองเบิ้งลองเบิ้งสองอย่างนึ่งขึ้นยังแปลวะยังหนึ่งสองสามอ๋อเอ้าหนึ่งเหาเบิ้งหนึ่งสองเอาจะก็ต้องเราภาษาจีนหนึ่งเป็นสองสองสามสี่ห้าหก

ร้านตำแต่ว่าอาศยเฮือนอาโอนะมีม่นีวันเกิดเพิ่นคมหพอบ้องปีสวาสดีสวาสดีสวัสดีเลยลูกถูกปุกถุยาทุถุยานุถุยานกูกับกุ๊กไม่จะมาดีอยู่จะดีถ้าก็สิบานอนกันยี่นี่แหละ อันนี้น่ะจะนอนบ่ได้สามคนเนาะห้องซีนอนน้ำเอเม็ดเลยฮะอรันไปนอนอยู่ในบนโซฟาเนาะพอดีสองปีบวะนี่ใครเนาะโอ้แบบเดียวความเสี่ยงจะเป็นคนเดียวเอาผูเลี้ยงค่ะคุ้สุกวาแ๊บเดียวเนยน้อยงานมาจับนู้นคือแม่คนเลยทำได้แหล่นี่คือสีอาขบนำประทานงามาจับนู้นเนะจับ คนอยากเบิ่งบีบเองเนีเ่นยบีเยบ,บเองเป็นสิโอ้ความเก่ง,งบีบเองอะไรทุกคนท้ากัซซีด่ด้นอนอยู่นี่แหละสิพากันอาบน้ำอยู่บะไปอาบกระมังขี้เนื้ออาบกระซได้ขอไน่อ่ะติดคลิปก,กันเด้อทุกคนฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เขาเป็นใจแน่ทาเบิ่์กมืออ uh, sure. ื Be ่นว่ะจะเป็นใจไร้ะว่าเออแม่ลัสิเขาห้องห้องทาหันตอนจังมงแปดโมงบ่ะกตูก้แปดหรืเก้าโมงที่ขาห้องเข้าไปหาไอ้หมอประมาณเก้าหรือสิบโมงอ่ะว่ไปแต่เช้าบางที้ก็เช้าก็หันคนไปเซหาเราอีกเวลาตึ่งไปนอนโอเคบายบายทุกคนหาเบิร์ทาตามกันต่อไปเด้อน้อยตะปัดแต่ว่าความหันเพิ่น 嗯。嗯